ไอ้มันยิงเออ ไปดัน Volcano ง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไป map ที่กำลังเปิดใหม่อยู่นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Volcano Dungeon ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแบบนี้โหดซาดรัสเซียนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าแบบนี้ไปยังไงก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็นั่งเรือเหาะตีลังกานะครับสามตลบ มาที่ราเชลเดินทางจากอิสรูดนะครับเมืองนักดาบของเรานั่นแหละเนาะพอเรานั่งเรือมามันจะมาเกิดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรายังไม่ถึงราเชลนะเราก็ลองเปิด ลองเปิดแบบดูนะครับเจ้าอ่าผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้อ่าเห็นไหมตามแผนที่นะครับ เราต้องไปจุดแดงด้านซ้ายนะพอเราถึงด้านซ้ายนะครับก็เข้าวับไปเลยอันนี้คือจะเข้าสู่เมืองราเชล ลองดูแผนที่ใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับจากเมืองราเชลเนี่ยก็ให้เราลงข้างล่างนะครับวาร์ปแดงตัวนี้ไปเสร็จแล้วก็เข้าวาร์ปข้างล่างไปเลยครับไป โอเคทีนี้พอเรามาถึงนี่นะครับก็ให้เราไป พอมาถึงพอลงมาเสร็จนะครับให้ไปจุดแดงด้านซ้ายนี้เลยนะครับไป อ่ะจุดนี้ก็น่าจะเดินมาเอานะครับอย่าไปวิ่งนะมันเสียเวลานะครับก็เดินมาเสร็จแล้วก็เข้าวาร์ปซ้ายไปเลยครับไปพอเข้ามาเสร็จนะครับก็ให้เราไปจุด กลางล่างนะจุดแดงๆไป เสร็จแล้วก็เข้าวาร์ปไปเลยครับไป พอเราลงมานะครับก็ให้เราไปจุดด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปเลยครับพอมาถึงแบบนี้นะให้เรานะครับเดินไปจุด วาร์ปสีแดงตรงกลาง map นะไปเสร็จแล้วก็เข้าไปนี้ได้เลยครับก็จะมี <laughs> ลิ้นพันลิ้นพันเสร็จแล้วเราก็เข้าไปในวาร์ปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราลองมา test กันดูนะครับว่าจะอยู่จะหมู่หรือจ้านะครับมันจะ เก่งสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ อ่าไปเราไปดูกันนะครับอ่ะ โอเคก็อย่าลืมเสื้อไฟด้วยนะครับ อันนี้คือดัน ดันที่แท้ทรูนะครับไปเราเข้าไปดูนะครับ โอเคลืมโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เปลี่ยน เออโอ้โหไฟวิล่ามาผมว่าน่าจะเดี้ยงเลยนะครับอุ้ย อุ้ยสองตัวมาไล่เวทมา อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะครับมาขอตัวนึงขอตัวนึงมาแกอย่าไล่เวทอย่าไล่เวทเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาสิ ไอ้มันรู้ซะบ้างไผ่เป็นไผ่มาไอ้ตัวนึงเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ มาลากมันมาลากมันมาไอ้มันยิงเออ เออ เอาไงวะกลับ <laughs> ไม่ได้ save เลย เวรกรรมจริงๆนะครับแม่ ก็ลองมาดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึงดีกว่าเดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะเดินมาใหม่นะครับมาเราก็เอาพีมา save save warp เลยนะครับเดี๋ยวลองไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มา ตายไม่กลัวนะครับ กลัวไม่รวยนี่ <laughs> อะไรวะเนี่ย มา guardian นี่น่าจะตีแม่นแม่นเลยนะครับเอ้ยโอ้ยไอ้ guardian ธนูนี่ว่า เดี๋ยวนะได้แป๊บนึงนะเปิดเอฟเฟกต์ก่อน เอาวะ อย่าไปแคร์นะครับ โอ้ย ไฟบิล่ามาขอตัวหนึ่งก่อน อ ขอตัวหนึ่งก่อน อือหือ มาตัวหนึ่งมา มันไล่มันไล่เวทหลบก่อนนี่นี่นี่มันรู้นี่นี่รู้ซะบ้างไผ่เป็นไผ่ไผ่เป็นไผ่มาปั๊บ เดเออ มันสะท้อนเวทเปล่าใช่ไหมครับ มันน่าจะสะท้อนไหม ใช่เพราะว่าเมื่อกี้มันตีไม่ถึงนะมันสะท้อนนะครับ เอื้อ อ่าน่าจะสะท้อนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี้ยงไปเลยทีเดียว แสดงว่าต้องตีเจ้าตัวสไลแมนเดอร์น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวลอง test อีกรอบหนึ่งลอง test อีกรอบหนึ่ง โอเคเราลองเดินดูนะครับลองดูเขาไล่เวท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลายหลายตัวหลายตัว อ่ะ ลองดูนะโอ้โห อ่ะเราลองเดินดูนะ ลองแบบว่าโอ้โหมันไล่เวท เราลองไม่ตีดูนะครับ ว่ามันตีเราเท่าไหร่นะอ่า โอ้โหเวทแรงมากนะครับเอื้อ เออ เอออ่ะก็เอาเป็นว่าตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันต่อๆไปนะครับแล้วก็ stream ประมาณสักสามทุ่มทุกวันเลยนะครับงั้นขอทุกคนโชคดีครับ